ครับวันนี้มาดูผลงานของเหลียวบุรีรัมย์เปสุรินทร์ครับกับการขุดลำห้วยครับ วันนี้ พอเหลียวว่าจะเอาให้เสร็จครับแต่ มีทีมช่างมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เราครับนี่เนาะ PM ที่ 1,500 ครับผมเนาะ นี่ฮะพอเหลียวโอ้ยนุ่นร้องเพลงเสียงดังเลยมั้ง <laughs> นี่ครับความสวยงามครับฝีมือการ ขุดลอก ห้วยครับห้วยไผ่ครับผมตำบล ลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นงาน โครงการของ ดูแลควบคุมของอบต.ลำดวนครับพวกเราได้รับ งานนี้มาครับเนาะได้ ขอบคุณท่านนายกครับที่ให้โอกาสพวกเราครับกับการมาทำงาน ของตำบลลำดวนครับพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับผม วันนี้ TM ถึงที่ 1,500 พรุ่งนี้ ได้เนาะเสร็จแล้วเนาะ พี่จะเคลียร์ทางนู้นรอ คือใกล้มันขยับมาใกล้หมู่บ้านขึ้นก็เดิมอยู่ข้างๆหมู่บ้านนะตรงนี้ ที่โล่งคุณเนี่ย ช่างก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องก็มาคนเดียวเลยครับเนี่ยฮะ จ้างงานเลยสบายๆเอาคนเดียวทำคนเดียวเลยเนาะ ไม่ให้ใครมาด้วยเลย ช่างของ XCMG E 215C ครับตัวนี้เป็นช่างของบริษัทไชน่าแมชชีนสาขาโคราชครับ มาดูแล PM ให้พวกเราครับ โอ้โหนักร้อง จับอันนี้ เบอร์ดนตรีปัน <laughs> ถึงไหม
ถึง6 เมตรน่ะก้นน่ะ
เนาะ เหลือๆเนาะ
ครับ นะ ฝั่งนู้นนะที่ถึงนะฝั่งนี้ยังไม่ถึง
ตัวนี้ยังเนาะ
ครับยัง
ค่อยดึงเอาเนาะ
จะดึงขึ้นไปอีก
ตัวนี้ออกไปนี่
เอาออก
จะโปะไปไหนโปะไปนู่น
กับโปะนู่นกับโปะนี่แบ่งๆกัน
มันอยู่เสมอๆนะ นี่ครับความสวยงามครับนะน้องเป็นงานก็ทำงานออกมาแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านครับนี่ฮะ ถือว่าไม่มีตรงไหนต้องแก้ครับน่าจะผ่านเลยเลยครับ งานเราก็รออยู่
อันนี้ถ้าตัดเบิร์มลงอยู่ก็สวยเสมอเลย
เบิ่งนะอ๋อ
นี่ไอ้นี่คือคันมันนะ
ไปแล้วข้ามสูงมาตามมามันจะสวย
เดี๋ยวดินซุกไปมันก็เสมอกัน
ไม่ถ้าเราออกเยอะมันไม่สวย พอเราออกข้างที่มันเกินมันก็ไม่สวยเนาะ แล้วช่างเขาว่าอะไรบ้างนะ
ช่างมาไม่ว่าอะไรมาดูเสร็จก็กลับ
มาดูเฉยๆ
ครับ
งานนี้ครับเป็นงาน แรกของอบต.ลำดวนที่เรามาทำครับเนาะแต่ว่าเป็นงานที่เราอยู่ลำดวนเราอยู่มาหลายแปลงนะครับอยู่โคกหนองนามาอยู่หากินลำดวนมา ตั้งแต่ปีที่แล้วครับปี64จนปี65ครับผมเนาะ ยิงปีนี้โครงการโคกหนองนาโมเดลก็ยังเหลืออีก10กว่าแปลงครับเราก็ต้องรับผิดชอบหน้างานนะครับเนาะ สู้กันต่อไปครับ ก็จะมีงานทำครับงานฝีมือต้องไว้ใจเหลียวบุรีรัมย์ครับเนาะ เปสุรินเจตเรสซิ่งครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานร้อนๆครับเนาะ <laughs> ไอ้สับหลับกระเดาลัง นี่ฮะ FC ครับ FC เรา FC เราชอบครับระวังเด้อเลี้ยวอย่าลืมดูเด็กน้อยเด้อ นี่ฮะ FC ครับวันนี้ ผมพามาชมหน้างานของเราด้วยแล้วก็นี่ฮะใกล้จะเสร็จแล้วฮะเหลืออีกประมาณ พรุ่งนี้ก็จบครับไม่นานนะพรุ่งนี้ก็ช่วง ก่อนเที่ยงน่าจะจบครับให้น้องๆลูกทำแต่เช้าอากาศจะไม่ร้อนครับ ถ้าลุยช่วงแต่เช้ามืดนี่ อ่ะเลี้ยวไอ้ก็ตื่นมาก็ใส่เลยมันจะได้ไม่ร้อน
มันน้อยโพดเลยนะไม่ว่าจะใส่ช่วงเย็นถ้า
เดี๋ยวพี่เอาอีกก็ได้ จะได้มันจะได้จบ
มาอีกรอบนึงอ่ะเช้ามาไม่ต้องมาไง
เอาให้จบเลยได้ไหมกลางวันจะได้สบายไม่ต้องร้อนมาก จะได้พักกลางวันเอา เนี่ย ดูหน้างานเราก็เหลืออีกแค่ประมาณ